สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาเขียนภาษา html นะครับในการสร้างรูปสี่เหลี่ยมนะครับ ซึ่งเราจะใช้ Canvas นะครับในการวาดให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็เติมสีเข้าไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเขียนกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมจะทำเป็นโครงสร้างของ html ขึ้นมาก่อนนะครับ ซึ่งเป็น html ห้า นะครับนะครับ ถ้าใช้ตัว Visual Studio Code นะครับ มันจะมีตัวสร้างโค้ดนะครับ หรือ generate code html ห้า ขึ้นมาให้เราเลยนะครับ ตรงนี้เราก็เปลี่ยนเป็นนะครับ การวาดรูปสี่เหลี่ยมนะครับ เดี๋ยวผมจะกดเซฟตรงนี้นะครับ กดเซฟแล้วก็ให้มาดูบริเวณนี้นะครับ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ กดเซฟแล้วก็มากด refresh มันก็จะเปลี่ยนแปลงนะครับ ข้อความเป็นตามที่เราพิมพ์เลยนะครับ จากนั้นนะครับในส่วนของ body นะครับก็คือส่วนที่เราจะเพิ่มเนื้อหาเข้าไปนะครับ หรือเราจะเพิ่มรูปสี่เหลี่ยมเข้าไปนะครับ เราก็เขียนโค้ดเข้าไปเลยนะครับ ก็จะใช้เป็น Canvas นะครับนี่นะครับ แล้วเราก็ใส่ ไอ ดี นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อ ไอ ดี นะครับ my canvas นะครับ แล้วก็กำหนดความกว้างนะครับ width เท่ากับเท่าไหร่ สองร้อย นะครับ แล้วก็ความสูงนะครับ เท่ากับ หนึ่งร้อย นะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะใช้ภาษา JavaScript นะครับ ในการสร้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ แบบ สอง มิตินะครับ แล้วก็ประกาศเข้าไปเลยครับ script นะครับ แล้วก็ type เท่ากับ text slash java script นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ประกาศตัวแปรนะครับ var c เท่ากับ document dot get element by id นะครับ เราก็จะเรียกใช้ชื่อ ไอ ดี นะครับ ที่เราประกาศไว้นะครับ ก็คือ mycanvas ครับ ตัวนี้นะครับ ผมจะขอก๊อปมาเลยนะครับ จากนั้นให้เราใส่ double quote เข้าไปนะครับ แล้วก็วางลงไปเลยนะครับ ใส่ colon เข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับใช้ตัวแปร var นะครับ ctx เท่ากับ c dot get context นะครับ เราจะระบุเป็น สอง ดี นะครับ ก็คือเราต้องการวาดรูปภาพเป็นรูป สอง ดี นะครับ เราก็ใส่ตรงนี้เป็น สอง ดี นะครับ จากนั้นนะครับ เราจะเอาตัวแปร ctx นะครับ ตัวนี้นะครับ มาใช้งานนะครับ ctx dot แล้วก็กำหนด สีนะครับให้กับรูปสี่เหลี่ยมของเรานะครับ ทีนี้จะกำหนดเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็ใช้ตัวแปรเดิมนะครับ เพื่อกำหนดตำแหน่งนะครับ แล้วก็ความกว้างความสูงของรูปสี่เหลี่ยมนะครับ อันนี้ต้องมีตัว L สองตัวนะครับ เราก็ใส่เป็น ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็คือความกว้างนะครับ ความสูงเอา แปดสิบ นะครับ ก็ใส่ โคลอนนะครับ จากนั้นให้กดเซฟนะครับ กดเซฟไปแล้วกด refresh อ่ายังไม่มีสี่เหลี่ยมปรากฏขึ้นมานะครับ อาจจะมี จุดใดจุดหนึ่งผิดนะครับอ่าก็คือตรงนี้นะครับ ลืมใส่จุดนะครับ แล้วก็กดเซฟอีกครั้งหนึ่งครับ เราจะได้รูปสี่เหลี่ยมที่มีขนาดความกว้าง หนึ่งร้อยห้าสิบ ความสูงคือ แปดสิบ พิกเซลนะครับ ถ้าเราลองเปลี่ยนตรงนี้เป็น สองร้อย นะครับ กว้าง สองร้อย สูง ผมเอาเป็น หนึ่งร้อย เลยนะครับ จากนั้นผมจะกดเซฟนะครับ เนี่ยครับ เราก็จะได้รูปสี่เหลี่ยมที่มีขนาดใหญ่และมีความกว้างที่เพิ่มขึ้นมานะครับครับ หากชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ